มาดู KSR Step 62 วาล์ว 3127 กันดีกว่านะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเสื้อฝาแล้วก็แข้งมาทำนะครับ ก็อันนี้ ลูกค้าส่งแต่ลูกสูบมานะครับ พวกแหวนพวกอะไรเราไม่ ลูกค้าไม่ได้ส่งมา แต่ทีเนี้ยปัญหาคือเวลาวัด ระยะเนี่ยมันจะต้องวัดจากแหวนนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็คว้าน เพื่อไปให้แล้วละ เดี๋ยว ตอนไปใส่ลองดูอีกทีนะครับเนี่ยครับ เงาเงาแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ลูกค้าก็ลองไปดูนะครับว่า มันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไปขัดเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าลูก high speed ผมไม่มีนะครับ ไม่สามารถวัดให้ได้นะครับเราลูกจะประมาณนี้ ส่วนฝาทำหลอดตรงนะครับ นี่เลย เป็นคลิปที่เคยลงไปแล้ว นี่รอยพอกยังอยู่นะครับ ทั้งไอดีแล้วก็เสียหัวเทียนโซนิกทำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่นะครับ หลังวาล์ว แต่ฝานี้เป็นแกน 5 มิลนะครับ ลูกค้าได้สั่ง รีเทนเนอร์แหวนรองสปริงอะไรเพิ่ม แล้วก็สปริงวาล์ว เดี๋ยวเราจัดไปให้ อันนี้เราเพิ่งจะโมเสร็จนะครับ ก็โม นี่โมไปให้นะครับ นี่นะครับ ก็เล็บวาล์วตรงนี้ครบ 4 ตัว นี่นะครับ แล้วก็แข้งไม่มีอะไรครับ ก็แค่ล้วง เพิ่มขึ้นไปนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับเจ้า KSR นะครับโอ้หนักมาก สำหรับ KSR ก็ สามารถส่งมาทำได้แล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ชุดนี้จะเป็นชุดแรกเลยที่ผมสร้างแบบแล้วก็ทำนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ KSR ทำนานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับ แล้วก็แบบก็หายไปเลยนะครับ ทีนี้ลูกค้าส่งมาทำแล้วก็ ทำการสร้างแบบใหม่ตั้งแต่แบบตีปอก แบบทำฝา แล้วก็แบบปาดหน้าทั้งหมดนะครับ เจาะรูหัวเทียนคือสร้างให้ใหม่หมดสำหรับ KSR ถ้าใครจะส่งมาทำเนี่ยส่งมาได้เลยไม่ต้องรอนานนะครับ เพราะว่าเคสนี้ที่นานหน่อยก็เพราะว่าเราต้องสร้างแบบก่อนนะครับนี่เลย อันนี้เป็นปลอก 66 มิลนะครับ ความยาวเดิมนี่นะครับ นี่งานจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สนใจส่งมาทำได้นะครับ ทุกรุ่นทุกรุ่นจัดมาได้นะครับ โอเคครับ